หลายคนคงรู้กันดีว่าการยืนหรือนั่งทำงานนานๆเนี่ยนอกจากจะทำให้ร่างกายปวดเมื่อยไปตามส่วนต่างๆแล้วยังทำให้เกิดโรคอีกหลากหลายประเภทและยังมีข้อมูลที่บอกว่าการยืนและนั่งทำงานนานๆนั้นเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคภายในของผู้หญิงอีกด้วยซึ่ง New Her ใน EP นี้จะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งในรายการ New You Resolution Series พิเศษ New Her รายการที่อยากให้เธอทุกคนสุขภาพดีค่ะ เพราะเราอยากช่วยให้ผู้หญิงทุกคนไม่ว่าจะวัยใดก็ตาม ได้มีสุขภาพที่แข็งแรงทั้งกายและก็ใจ ผ่านการพูดคุยเรื่องข้อสงสัย และหาแนวทางแก้ไขปัญหากับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญ นายแพทย์โอฬาริก มุสิกวงศ์ สูตินรีแพทย์และผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณหมอ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เราไม่ได้เจอกัน2สัปดาห์คุณหมอเป็นไงบ้างคะ
วันนี้อารมณ์ดีมากวันนี้เจอแบบว่าสาวสวยหนึ่งคน
วันนี้อารมณ์ดี
แล้วก็เมื่อคืนนอนเยอะ นอนพอแล้วกันนะนอนพอดี ก่อนหน้านี้ก็ทานข้าวแล้วเรียบร้อย
ก็คือพลังงานเตรียมลบ
คือทุกอย่างแบบ คือวันนี้เนี่ย8ชั่วโมงเท่าที่เราคุยกันว่าเราจะแบบอัดยาวๆไป
เราจะอัดยาว8 ชั่วโมง
8ชั่วโมงครับ
คุณหมอไม่ drop แน่นอนวันนี้คุณหมอพร้อมมากวันนี้คุณหมอพร้อมมากแต่
พลังมา คือไม่ใช่อะไรพรุ่งนี้ต้องตื่นตี 3ด้วย ก็เลยคิดว่าคืนนี้จะไม่นอน
เอ้ยไม่ได้ไหมเพราะว่าเนี่ยมันกระทบต่อสุขภาพของเรานะคะคุณหมอกับการที่เราพักผ่อนไม่เพียงพอ
เพราะว่าไฟล์บินตี 5
อ๋อ งั้นเดี๋ยวเราไปนอน
กำลังคิดอยู่ว่าจะ
งั้นเราไปนอนบนเครื่องกันดีกว่าคุณหมอโอเคค่ะวันนี้แป้งชวนคุณหมอมาพูดคุยกันในอีกหนึ่งเรื่อง
ทำไงดีวะ ครับครับ โอเค
ที่มีความเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมคนทำงานทุกคนแน่นอน
ครับ ครับผม
ค่ะนั่นก็คือเรื่องของการนั่งนั่งยืนยืนเดินเดิน
โอเค
วันนี้แป้งอยากชวนคุณหมอมาเจาะลึกค่ะในเรื่องของการยืนและก็นั่งที่นานเกินไป
ครับ โอเค
ว่าเขาส่งผลต่อสุขภาพของเรายังไงโดยเฉพาะอย่างยิ่งสุขภาพของน้องสาวหรือว่าสุขภาพของเขาเรียกอะไร
โอเค สุขภาพสตรี
สุขภาพสตรีใช่ค่ะอันเนี้ยมันเกิดจากการที่แป้งไปเจอบทความหนึ่งมาคุณหมอเป็นบทความภาษาอังกฤษค่ะชื่อ
โอเคครับ ครับ ครับ
The Danger of Sitting Why Sitting is the New Smoking
โอเค
คือเหมือนในบทความเขาบอกเลยว่าแบบการนั่งที่นานเกินไปมันส่งผลร้ายต่อร่างกายเราเทียบเท่ากับการสูบบุหรี่เลย
งั้นเรายืนอัดรายการดีไหม
เรายืนอ่านรายการนี่แหละหนูเลยอยากชวนคุณหมอมาให้ความรู้
ครับ
กับผู้ฟังนิดนึงว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะการนั่งหรือว่ายืนที่มันนานเกินไปค่ะมันส่งผลต่อสุขภาพร่างกายเราเอาโดยรวมก่อน
ครับ ครับ โอเค
ค่ะ
โอเค
นอกจากเรื่องปวดเมื่อยนะมันมีอะไรอย่างอื่นอีกบ้างค่ะ
ครับ ครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อน โดยพันธุกรรมของมนุษยชาติเนี่ยนะ
ค่ะ
เราออกมาให้เป็นสิ่งมีชีวิตที่เคลื่อนไหว ไม่ใช่
เหมือนแบบตั้งแต่สมัยก่อนที่เราต้องล่าสัตว์
ใช่ครับ เราต้องเคลื่อนไหว นะฮะแต่ว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยพฤติกรรมการทำงานเราก็เปลี่ยนไปเนาะเราเป็นนั่งอยู่ในออฟฟิศบ้างนั่งทำงานเยอะๆอยู่นิ่งๆอยู่กับที่นิ่งๆนะครับทำให้พฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยส่งผลกับสุขภาพเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ ก็คือเหมือนแรกเริ่มเนี่ยมนุษย์เราไม่ได้ถูกออกแบบมาให้อยู่นิ่งๆซึ่งย้อนกลับไปบรรพบุรุษเรามีการออกล่าสัตว์มีการออกทำนู่นทำนี่อยู่ตลอดเวลาแต่ว่าพฤติกรรมเรามันเปลี่ยนเนาะทีนี้พอเรานั่งหรือนานนั่งหรือยืนนานเกินไปอะค่ะคุณหมอ
ครับ ครับครับ ครับ ครับ
อันแรกเรารู้แน่ๆหนูรู้แน่ๆปวดหลัง
ครับครับครับ
ปวดไหล่ปวดคอบ่าไหล่ค่ะ
ครับครับ ครับ
เลยอยากรู้ว่าแล้วนอกเหนือจากโรคเหล่านี้อาจจะมันส่งผลต่อสุขภาพเราในเรื่องอื่นๆไหมคะอย่างเช่นมันเกี่ยวเนื่องกับพวกโรคร้ายแรงโรคทั่วไปต่างๆข้างในร่างกายเราไหมคะ
คืออย่างนี้ อันที่ เรียกว่าสำคัญที่สุดละกันนะครับคือพฤติกรรมที่เรานั่งอยู่เฉยๆเนี่ยบางทีภาษาไทยเราใช้คำว่าพฤติกรรมเนือยนิ่งคือนั่งอยู่กับที่
ค่ะ เหนื่อยดี
sedentary lifestyle นะครับนั่งอยู่เฉยๆดูทีวีบ้าง นั่งอยู่บนโซฟานั่งทำงานก็อยู่หน้าคอมอย่างเดียวแล้วก็มีกินขนมขบเคี้ยวนั่นนู่นนี่ทำให้การเผาผลาญพลังงานในร่างกายเนี่ยน้อยลง แทนที่เราจะไปล่าสัตว์ไปล่าสิงโตไปล่าปลาวาฬอะไรก็ตามแต่นะครับมันมีการได้ใช้พลังงานเนาะการที่เราไม่ได้ใช้พลังงานก็ทำให้พลังงานที่เราได้รับมามันเยอะเกินไปแถมกินขนมจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บนะก็แน่นอนฮะมาถึงเป็นโรคอ้วน
โรคอ้วน
ซึ่งโรคอ้วนเนี่ยเราก็เคยพูดใน episode ก่อนหน้านี้นะในหลายครั้งแล้วว่าโรคอ้วนเนี่ยส่งผลกับสุขภาพสตรีอีกเยอะเลย
ค่ะ
นะครับอ่ะยกตัวอย่างเช่น อ้วนเยอะๆนะครับ เมนไม่มาเมนไม่มานานๆก็ส่งผลทำให้เกิดภาวะเขาเรียกว่ามะเร็งของเยื่อบุโพรงมดลูกได้ นะครับ อ้วนเยอะๆเมนไม่มาบางคนมีหน้ามันสิวขึ้นขนดกเนาะ
ฮอร์โมนเปลี่ยน
ฮอร์โมนเปลี่ยนเนาะ ก็บางคนก็แบบพอมีหน้ามันสิวขึ้นขนดกปุ๊บก็เกิดภาวะไม่มั่นใจในตัวเองก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของเก็บตัวมีภาวะซึมเศร้าตามมานะครับนะซึ่งแน่นอนมันก็จะส่งผลกระทบกับสภาวะจิตใจนะครับ มีอะไรอีกมีอ้วนเยอะๆนะครับมีปัญหาเรื่องของอยากมีลูกก็มีไม่ได้ก็ไข่ไม่ตกคือพอแป้งถามว่าเอ๊ะมันอันตรายขนาดไหนเนี่ยนะครับก็เลนจ์มันก็กว้างเนาะอย่างที่บอกอันแรกเลยคือเป็นมะเร็ง
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับนะมันก็เป็นสิ่งที่หลายหลายคนกลัวจนไปถึงแบบไม่สามารถมีลูกได้ซึ่งหมอเนี่ยเป็นหมอที่ดูด้านมีบุตรยากเนี่ยเราก็ต้องให้ข้อมูลเรื่องเหล่านี้นะครับนี่ยังไม่รวมไปถึงว่าอ้วนเยอะๆมีปัญหาข้อเข่ามีปัญหาเรื่องของ
ค่ะ
well-being คือฉันรู้สึกไม่กระฉับกระเฉงอะอย่างเงี้ยนะครับมันก็ส่งผลตามอันนี้เฉพาะนั่งนะยังไม่รวมยืนนานๆครับ
ใช่ นั่นแหละพอดีเลยคุณหมอแป้งเลยอยากรู้ว่าอย่างสมัยนี้เราเห็นอันนี้แล้วคุณหมอโต๊ะปรับระดับได้
ครับ
หรือเป็นลู่วิ่งแบบว่าเดินไปทำงานไปแล้วถ้ากรณีเนี้ยยืนนานเกินไปส่งผลต่อสุขภาพของระบบสืบพันธุ์ของผู้หญิงด้วยไหมคะ
มี paper ตัวหนึ่งนะครับเขาบอกว่าคนทำงานที่ ยืนนานเกินไปเอาคนท้องนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่งผลทำให้เกิดภาวะคลอดก่อนกำหนด
ยืนนานเกินไปส่งผลให้เกิดภาวะคลอดก่อนกำหนด
สมมติเป็นคนท้องแล้วก็ยืนทำงานอยู่ในสายพาน
อ๋อ ค่ะ
อยู่ในแบบ
เหมือนโรงงาน
โรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยก็ยืนอยู่คนที่ยืนนานเนี่ยทำให้คลอดก่อนกำหนดได้เพราะฉะนั้น
อ๋อ
เล่ามาตั้งแต่เฮ้ยนั่งนานไปก็ไม่ได้ดียืนนานไปก็ไม่ดีแน่นอนครับสิ่งที่กลับมาก็คืออยู่ที่ทางสายกลาง
สมดุล
นะเราก็มีการขยับตัวนี่ยังไม่รวมถึงยืนนานจะมีปัญหาของเส้นเลือดขอด
ยืนนานมีปัญหาเรื่องเส้นเลือดขอดด้วยเหรอคะ
ใช่โอ้คุณพยาบาลห้องผ่าตัดเนี่ยหลายๆคนนะใส่ stocking เลย ใส่ไอ้ที่รัดขามันจะได้แบบลดของเส้นเลือดขอดเพราะว่าเส้นเลือดก็คือเลือดมาข้างล่างใช่ไหมแล้วมันก็ตามที่
อ๋อ ค่ะ
gravity ตามแบบ
แรงโน้มถ่วงของโลก
แรงโน้มถ่วงของโลกอะไรเงี้ยครับบางทีมันก็ต้องใช้พลังงานในการกลับเข้าไปใช่ไหม
อ๋อ
มันก็ทำงานแล้วมันจะมีการเสียฟังก์ชันไป
ค่ะ
ครับของตัวเส้นเลือดเหล่านี้
โอเคค่ะขอกลับมาในเรื่องของชาววัยทำงานบ้างค่ะคุณหมอแป้งเชื่อว่าคนฟังเราส่วนใหญ่เนี่ยเป็นอยู่ระดับวัยทำงานเหมือนกันแล้วก็หลีกเลี่ยงพฤติกรรมเหล่านี้ไม่ได้
ครับ ครับผม ครับ ครับ ครับครับ
และอย่างคนทำงานอย่างเราๆที่จำเป็นจะต้องนั่ง
อืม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 
แล้วก็ยืนทำงานนะคะ ควรจะปรับพฤติกรรมยังไงดีคะ
คือก็ต้องนั่งอ่ะโอเค20นาทีลุกขึ้นมาบ้างนะครับแต่ว่าไม่ใช่นั่งอยู่นานๆมันก็จะเยอะเกินไปเราก็จะมีอาการปวด
ปวดเมื่อย
ขึ้นมาได้นะครับ อันไหนที่เราสามารถเดินไปทำงานไปได้เช่นประชุม
อืม
อย่างเงี้ยมันไม่ต้องพิมพ์คือถ้าพิมพ์เนี่ยทำไม่ได้ผมไม่สามารถพิมพ์ไปเดินไปได้แต่ถ้าเดินค่อยเดินช้าๆถ้าไม่ต้องวิ่งนะเนี่ยครับมันเหมือนกับเราเดินอยู่ในสวนสาธารณะเนี่ยแล้วก็เดินไปคุยไปสมองเนี่ยแล่นกว่าด้วยซ้ำ
ค่ะ ค่ะ อืม
ในบางทีครับเพราะฉะนั้นก็ อยากชวนทุกคนเนาะมาปรับพฤติกรรมในการทำงานไม่ใช่นั่งอยู่อย่างเดียว นะครับทำอย่างอื่นบ้างยืนบ้าง เดินบ้างนะครับ ในพื้นที่ของตัวเองสามารถทำได้ครับ
ค่ะอันนี้แป้งขอแบ็กกลับมาตอนก่อนหน้านี้ที่คุณหมอบอกว่าถ้ากรณีที่นั่งหรือยืนนานเกินไปเนี่ยผู้หญิงอะระบบสืบพันธุ์มีส่วนเกี่ยวข้องแน่ๆ
ครับ
อยากทราบของผู้ชายด้วยคุณหมอ
ครับ
ที่เขาจะแบบมีโรคอะไรนะของผู้ชายจะเป็นเรื่องอะไรไขดันเนาะเขาเรียกอะไรไส้เลื่อนอะไรแบบนั้นนะคะอยากทราบว่าแล้วผู้ชายมีสิทธิ์ที่จะ
ใจเรียนใจเรียนใจเรียนครับ
ได้รับผลกระทบ
โอเค
เกี่ยวทางด้านร่างกายด้วยไหม
คือของผู้ชายเนี่ยหลักการเดียวกันคือถ้าสมมตินั่งนานพฤติกรรมเนยนิ่งอ้วนเหมือนกันก็จะส่งผลน่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนอนหลับเมื่อกี้ของผู้หญิงไม่ได้พูดเรื่องการนอนหลับมันก็จะนอนไม่ดี
ค่ะ
นะนอนมีอาการหยุดหายใจขณะหลับอย่างเงี้ยฮะออกซิเจนไม่ดีมี เบาหวานความดันขึ้นได้นะเมื่อคุณเป็นโรคอ้วนตามมานะครับ
อืม
โรคหัวใจ
โรคหัวใจ
เพิ่มมากขึ้นสโตรกเนาะเพิ่มมากขึ้น อ้วนอ่ะแน่นอนนะครับโรคอื่นๆตามมา ข้อเข่าเป็นได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นกลับมาเราก็ต้องอยู่ในพฤติกรรมที่ทำให้เราแข็งแรงนะครับส่วนเรื่องของ ไข่ดันนะครับ ไส้เลื่อนนะจริงๆเกิดจากหลายปัจจัยนะครับปัจจัยอันนึงที่ ส่งผลคือการที่เราเบ่งเยอะๆเบ่
เบ่ง
งในช่องท้องเยอะเช่นท้องผูก
อา
ต้องเบ่งอืดอะไรเงี้ย
ซึ่งสิ่งนี้เนาะเกิดได้ทั้งกับผู้ชายและผู้หญิงด้วยเปล่าคะเพราะ
ผู้ชายเจอบ่อยกว่า
อ๋อ
ครับผู้ชายเจอบ่อยกว่า
ซึ่งกรณีนี้อะมันก็เป็นเอฟเฟกต์มาจากโรคอ้วนได้เหมือนกันนะเพราะว่าถ้าโรคอ้วนการย่อยไม่ดีอะไรการท้องผูกมันก็จะเกิดง่ายกว่าคนแบบที่มีการขับถ่าย คล่องถูกต้องไหมคะเอาล่ะหนูส่งคำถามยากเกินไปอีกแล้ว
ไม่ผมคิดว่าตามข้อมูลที่มีแล้วกัน
ค่ะ
ไม่ได้เกี่ยว
อา
แต่ว่าคนท้องผูกเนี่ยเกี่ยวกับอายุเยอะ
เฮ้ยหนูอะท้องผูก
กับ เป็นปัจจัยแล้วกันเป็นปัจจัยคือบางคนก็ที่เราบอกนะธาตุแข็งธาตุไม่แข็งอะไรเงี้ยอาหารการกินลักษณะของฮอร์โมนก็มีส่วนนะครับแต่ว่าปัจจัยที่ส่งเสริมแล้วกันก็คือเรื่องของอายุที่มากขึ้น
ค่ะ อืม
ลักษณะอาหารการกินเนี่ยครับทำให้ถ่ายยากถ่ายลำบาก
ถ้าอย่างนั้นเราพอที่จะมีวิธีการตรวจเช็คเบื้องต้นไหมคะคุณหมอว่าแบบอย่างพวกเราเนี่ยทำงานเรานั่งกันเรายืนกันเยอะอยู่แล้วบางคนต้องใส่ส้นสูงยืนด้วยอันเนี้ยเราพอจะเช็คได้ไหมคะว่าเมื่อไหร่ที่เราเริ่มที่จะมีสัญญาณเกี่ยวกับเรื่องของระบบสืบพันธุ์ที่ไม่ดีมาแล้วหรือว่าเรามีอาการตรวจเช็คอาการเบื้องต้นของเรายังไงได้บ้าง
ครับครับ ครับคือ ผมว่าตัวแรกที่จะ เห็นเร็วเห็นชัดนะ
ค่ะ
คือเรื่องของโรคอ้วนนี่แหละ
อา
สรีระที่เปลี่ยนไปทำไมพุงออกอย่างเงี้ยนะทำไมน้ำหนักขึ้นนะครับทำไมมีคาง
สองชั้น
เป็นต้นก็เป็นเรื่องของน้ำหนักที่มากขึ้นนะครับแล้วพอเป็นโรคอ้วนเนี่ยนะครับก็จะมีอาการอื่นๆตามมาอย่างที่บอกเฮ้ยเมนเริ่มไม่มาเอ๊ะทำไมอยู่ดีๆสิวขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับมันก็เป็นอาการที่สังเกตได้
ทีนี้แป้งอยากให้คุณหมอแชร์ค่ะว่าจากประสบการณ์ของคุณหมออะค่ะจากการรักษาคนไข้มาหลายๆเคสเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
พอจะมีบางเคสไหมคะที่เขามารักษาอาการที่เกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์โดยเฉพาะที่มีสาเหตุมาจากเรื่องการนั่งหรือการยืนโดยตรง
การยืนเนี่ยมีแน่นอนอย่างที่บอกคนท้อง
ค่ะ
เราก็ต้องบอกว่าโอเคเราต้องไปขอหัวหน้างานในการเปลี่ยนงาน นะครับหรือบางคนเนี่ยเป็นพนักงานเคาน์เตอร์แล้วก็ต้องบอกว่าก็ต้องเปลี่ยนงานนะครับหรือว่าขอแบบนั่งเก้าอี้แทนเพราะว่าถ้าเรายืนนานเกินไปก็จะส่งผล
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
นะครับซึ่งเราก็เขียนใบรับรองแพทย์ให้นะครับแล้วเขาก็เอาไปยื่นหัวหน้างานครับก็โอเคได้นะครับส่วนนั่งนานๆเนี่ย
ค่ะ
จนเป็นโรคอ้วนเนี่ยอันนี้ก็มีเราก็อธิบายอย่างที่เล่าให้แป้งฟังเมื่อกี้นี่แหละ
ค่ะ
นะครับส่วนทำได้ทำไม่ได้เนี่ยเราก็ ไม่สามารถไปเปลี่ยนได้นะเพราะว่าบางทีอ่ะมันเป็นโต๊ะทำงานในออฟฟิศอ่ะแล้วจะแบบโต๊ะทำงานหนูคนเดียวที่แบบอยู่ดีปื๊ดเพื่อนๆก็แบบเฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยไม่ได้แล้ว
ทุกคนนั่งกันหมดอ่ะใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็อันนี้คือความท้าทายแล้วกันก็ต้องบอกเขาว่าโอเคถ้าเปลี่ยนไม่ได้จริงๆเราก็ต้องลุกบ่อยๆนะครับลดกินขนมจุบจิบ
อืม
ลดกินน้ำหวานอะไรที่อยู่ใกล้มือนะครับหลายคนก็จะบอกเลยคุณหมอทำงานแล้วบางทีมันเพลินแล้วมันลุกไม่ได้มันนั่นโน่นนี่ก็ต้องหาวิธีนะครับที่ทำให้กิจวัตรประจำวันของเราไม่เสียไปโดยที่มันไม่ทำลายสุขภาพของเราครับ
แล้วเมื่อกี้คุณหมอเหมือนแชร์ในฝั่งของคนไข้ที่ตั้งครรภ์เนอะ
ครับ
แล้วถ้าอย่างหนูอะคะหนูยังไม่ได้ตั้งครรภ์ตอนนี้หนูพอจะมีความเสี่ยงอะไรที่เกิดจากการนั่งทำงานนานเกินไปไหมคะที่อาจจะเอฟเฟกต์ต่อระบบสืบพันธุ์ของหนูในอนาคต
ครับ คือถ้าไม่อ้วนเนี่ยโอเคนะไม่ได้มีปัญหา แต่ว่าแน่นอนฮะการนั่งนานๆอยู่ท่าไหนนานๆเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ดีกับเรื่องของกล้ามเนื้อมากกว่า
ค่ะอาจจะไม่ใช่โดยตรงต่อระบบสืบพันธุ์
ครับ
ค่ะ
ครับ ไม่ได้ทำให้ นั่งนานๆนะครับแล้วสมมุติว่าพฤติกรรมดีหมดนะร่างกายแข็งแรงฮอร์โมนก็ไม่ได้เปลี่ยนหรอกนะครับนะมดลูกก็จะยังอยู่เหมือนเดิม
ค่ะ อา
รังไข่ก็จะยังอยู่เหมือนเดิม แต่ว่าเมื่อเรามีอาการทางกายอื่นๆนะครับนะเราก็จะแน่นอนมันก็จะส่งผลถึงพฤติกรรมทำให้เราแบบฉันไม่อยากออกกำลังกายเลยวันนี้ก็ปวดขออยู่เฉยๆแล้วมันก็จะส่งผลเป็นโดมิโนเนาะ
อืม
พฤติกรรมของเราในอนาคตก็จะเป็นอีกอันนึงเนี่ยที่คนไม่ค่อยพูดถึงคือเรื่องของสุขภาพจิต
ใช่
ครับซึ่งแน่นอนสุขภาพจิตเนี่ยส่งผลกับเรื่องของฮอร์โมนชัดเจนการที่เรามีสุขภาพจิตไม่ดีเนี่ยส่งผลทำให้หลายๆคนเมนไม่มานะครับ เมนมาก็ผิดปกติไปเลื่อนบ้างเพราะฉะนั้นการที่เรามีพฤติกรรมออกมีกิจกรรมบ้างเอ็กซ์ไซส์บ้างเนี่ยมันมีผลดีกับร่างกายอยู่แล้วครับ
ใช่รวมถึงทั้งสุขภาพจิตเองด้วยเพราะว่าแป้งเห็นแบบว่าไปอ่านมาเขาก็จะบอกว่าถ้าเราเริ่มรู้สึกว่าเรา
ใช่ครับ
depress เราเริ่มเครียดแล้วอะ
ครับ ครับ
พอการที่เราได้ไปออกกำลังกายเหมือนร่างกายมันได้มีฮอร์โมนเขาเรียกโดพามีนมั้ยคะ
วันนี้เราไปพิลาทิสดีกว่า
อะไรอย่างนั้นไปวิ่งจริงๆจริงๆการออกกำลังกายพอเราพูดว่าให้ทุกคนขยับร่างกายบ้าง
ครับ
ทุกคนอาจจะมีภาพที่มันใหญ่คุณหมอว่าแบบเฮ้ยฉันจะต้องไปเข้ายิมฉันจะต้องไปวิ่งจริงๆแล้วการออกกำลังกายมันเริ่มต้นง่ายมาก
ครับ ว่าอะไรก็หมุนหัวไหล่กัน
อ่ะ จริงๆนั่งทำงานอยู่เริ่มแบบนี้ยังได้เลย
ใช่ใช่ จะบอกว่านี่ผมมาตาม TikTok ของใครก็ไม่รู้นะแบบว่าก็เป็นแบบ body weight นี่แหละครับเนี่ยก็อย่างเงี้ยอึ๊บทำเฮ้ยแค่ยืนแล้วออกอย่างเงี้ย
ค่ะ
20-30 ทีเนี่ยก็
มันเริ่มเหนื่อยแล้วนะ
มีจักแร้เปียกนะ
ใช่ใช่ซึ่งเนี่ยแหละคือสิ่งที่เราเองอ่ะแบบแป้งเองอ่ะ
เหงื่อออก ครับ
อยากให้ทุกคนเริ่มจากอะไรที่มันง่ายๆก่อนทุกคนจะได้แบบว่าไม่รู้สึกว่ามันยากเกินไปแล้วฉันจะต้องเปลี่ยนพฤติกรรมแบบสุดโต่งแล้วมันเหนื่อยเกินอะไรเงี้ยคุณหมอทีนี้อยากแบ็กกลับมาค่ะอยากให้คุณหมอแชร์ประสบการณ์ใช้คำว่าแชร์ประสบการณ์ดีไหมแชร์ละกันเรื่อง
ครับ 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 ครับ
สิ่งที่คุณหมอเจอ หรือว่าได้ฟังจากคนไข้มาบ่อยๆจากกรณีคนไข้ที่เหมือนจะต้องไปตรวจภายในไปตรวจเช็คด้านในของตัวเองค่ะเขาส่วนใหญ่เขาจะมีเรื่องความกลัวหรือความแบบไม่กล้าอะไรที่ทำให้ตัวเองไม่อยากตรวจภายในไหมคะ
ครับ ครับ อันเนี้ยอยากแบบ ไฮไลท์เลยนะฮะ เป็นสิ่งที่เจอบ่อยๆและอยากให้เปลี่ยนความคิดมากเลย
ค่ะ
คือกลัวว่าตรวจแล้วจะเจอโรคคือแบบว่า
หนูเป็น ถ้าฉันไม่ตรวจฉันไม่เป็นไง
Please คืออันนี้เนี่ยต้องเป็นเปลี่ยนนะ
ค่ะ
คือ แทนที่เราจะตรวจแล้วสมมุติว่าเจอ จะได้รักษา
อา
คือตรวจเจอยิ่งเร็วเนี่ยยิ่งดีฮะหมอทุกคนเนี่ยทุกโรคแล้วกันหมอคิดว่าทุกโรคเลยคือตรวจเจอ
ค่ะ
early stage เนี่ยนะครับรักษาเร็ว
ค่ะ
รักษาง่าย บางโรครักษาหายแต่ถ้าสมมุติว่าโอ้โหเราไปแบบรอจนนานเลยกว่าจะมาหาหมอ บางทีมันเกินที่จะรักษาได้แล้ว
อา
ก็ได้แค่ประคับประคองโรคเท่านั้นเอง
อืม
นะครับเพราะนั้นอันนี้นะอันดับหนึ่งฮะ ว่ากลัวว่ามาตรวจแล้วเจอโรคเนี่ยอันนี้แบบตืดตืดตืดนะ
ถ้ายิ่งตรวจเจอไวยิ่งมีสิทธิ์ที่จะหายไว
3 ดาว นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงมีการ check up ไง
ค่ะเข้าใจโอ๊ยแต่แป้งว่าผู้หญิงเนี่ยเราก็คงหนีไม่พ้นความเขิน ความเขินความอาย แล้วก็มีความกลัวเกิดขึ้นเหมือนกันค่ะว่าเออถ้าฉันไม่ตรวจฉันก็น่าจะไม่เป็นอะไร
ครับ อันนี้ก็อย่างที่เล่าไปใน episode ก่อนๆเนาะคือพูดถึงมะเร็งปากมดลูกแล้วกันนะครับเดี๋ยวนี้เขามีชุดที่
ตรวจเอง
ตรวจเองเก็บเองเก็บสิ่งส่งตรวจใส่ปุ๊บแล้วก็ส่งห้องแลบเนี่ยอันนี้ก็โอ้ช่วยได้เยอะแล้วนะครับไม่ต้องขึ้นขาหยั่ง
อืม
ครับ
ซึ่งอันนี้เรามีพูดคุยกันไปใน episode มะเร็งก่อนหน้านี้
ใช่ครับ
การตรวจหามะเร็งปากมดลูกด้วยตัวเองตอนนี้เรามี set kit ที่เราสามารถหาได้จากเขาเรียกอะไรนะในแอปพลิเคชัน
ครับ ใช่ใช่ใช่เป๋าตัง
เราขอ แอปเป่าตังเราเข้าไปเช็คสิทธิ์ในนั้นได้ซึ่งเมื่ออาทิตย์ที่แล้วหลังจากที่แป้งคุยกับคุณหมอไปค่ะแป้งเข้าไปดูในแอปเป่าตังจริงๆมันมีสิทธิ์ให้เราหลายสิทธิ์มากๆเลย
ครับ ครับ ยาคุมก็ได้ครับ
ใช่ยาคุม
ครับ
ถุงยางอนามัย
ถุงยางนี่ผู้ชาย
ใช่ค่ะแป้งเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังมีอีกหลายสิทธิ์มากๆเลยที่เราไม่ได้รู้
ครับ ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็ encourage อีกครั้งนึงอยากให้ทุกคนลองเข้าไปในแอปเป่าตังดูนะคะเช็คสิทธิ์ของตัวเองเพราะว่าเขาจะเช็คจากเขาเรียกอะไรเลขบัตรประชาชนก็อยากให้ทุกคนลองเข้าไปเช็คสิทธิ์ในนั้นกันเหมือนกัน
ครับ ครับผม
โอเคทีนี้มาถึงช่วงท้ายของ episode นี้แล้วค่ะแป้งมีคำศัพท์ที่น่าสนใจ
ครับ แย่แล้วไม่ได้เตรียมกันมานะฮะ
เอาละ แป้งมีคำศัพท์ที่น่าสนใจเอามาปิดท้ายรายการนิดนึงค่ะคุณหมออยากให้คุณหมออธิบายคำว่า
โอเค
economy class syndrome ให้กับทุกคนได้ฟังหน่อยค่ะ
โอเคก็คือเป็นโรคที่เกี่ยวกับเราขึ้นเครื่องบินอะ
ค่ะ
เลยขึ้น Economy Class นะครับอันนี้ตอบได้เพราะว่าบิน
ค่ะ
Eco
อ๋อ
คืออย่างนี้ความแตกต่างของ Economy Class กับ
Business class
Business Class เนี่ยก็คือการเก้าอี้ฮะ
ค่ะ
มันจะมีเก้าอี้เล็กๆเข้าไปปุ๊บเราก็อยู่อย่างเงี้ย
ตัวจะหด
คือขยับไม่ได้บางที่แบบ ขานี่ติดเลยนะฮะแถวหน้ากับเก้าอี้เราเนี่ยนะครับด้านข้างเนี่ยก็เบาะก็แคบหน่อยจะมีปัญหาอะไร
ค่ะ
คนไทยเนี่ยก็เจอแต่ว่าฝรั่งเจอเยอะกว่าคือเรื่องของลิ่มเลือดอุดตัน
ลิ่มเลือดอุดตัน
ใช่ครับ
จากการ
เราเรียกว่า DVT อ่ะ Deep Vein Thrombosis อ่ะก็คือ ลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดดำครับ
ซึ่งเกิดจากการนั่งเครื่องบินใน
เกิดจากการที่ไม่เคลื่อนไหวตัวเองนานๆ คือ Economy Class เนี่ยมันแบบ
อ๋อ มันเล็กมากๆค่ะ
มันอยู่แค่เนี้ยนะฮะเพราะนั้นอยู่นานๆฝรั่งเนี่ยเจอเยอะเลยดูดิ
เขาตัวใหญ่กว่าเรา
เขาเป็นเรื่องของพันธุกรรม
อ๋อ
ครับ โอเคเพราะนั้นถ้าเราขึ้นเครื่องบินเนี่ยสายการบินที่แบบ concern เยอะๆเรื่องเนี้ยนะครับเขาจะมีใบอยู่ข้างหน้าเลยให้แบบขยับตัวขยับขาให้แบบว่ากระดกเท้าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มีเลย
อาก็คือเป็นโรคที่เกิดจากการนั่งชั้นประหยัดในเครื่องบิน
ครับ คือถ้าคุณบิน
ต่อ
business แล้วคุณอยู่ท่าเดิมนิ่งๆมันก็เป็นเหมือนกันแต่เผอิญบิน
มัน ก็เสี่ยงเหมือนกัน
business เนี่ยมันกว้างฮะ
ค่ะ
นอนบ้างลุกขึ้นมาขยับมันมีที่ให้หมุนตัวได้ดิ้นได้อะ
ใช่ๆ Economy จะลุกทีนี่กินสมมุตินั่งในสุดจะเดินออกนี่แทบจะยิ่งกว่าโรงหนังอีก
ครับ เค ยนั่งตรงกลาง
ค่ะโอ้โฮ
แล้วมีฝรั่งสองคนบับคือเอาว่าที่วางแขนเรายังวางไม่ได้อะแล้วอยู่เงี้ย
เราต้องอยู่อย่างงี้ <chuckles>
คือบินในแบบ domestic ของอเมริกาแต่ว่ามันก็บินแป๊บเดียวนะ
ค่ะ ค่ะ
คือเราอยู่คนเอเชียเราไม่เจอแบบคนตัวใหญ่ขนาดนั้นไงแต่เจอครับ
เรากลายเป็นเราจะยืดก็ไม่ได้เนาะเราใหญ่ไม่
คือเราเป็นแฮมเบอร์เกอร์เราถูกเป็นแบบเนื้อเป็นชีสแล้วกันเพราะเราก็ไม่ได้ตัวใหญ่ขนาดนั้นยิ่งนิ่งไปเลยฮะแบบ โอเคกลับมาแล้วกันถามว่าทำไงบิน eco
ค่ะ ถ้าสมมุติกรณีที่เลือกหลีกเลี่ยงไม่ได้หนูมีงบเท่านี้ค่ะคุณหมอหนูรีบค่ะต้อง
ครับ
flight นี้เท่านั้น
ของผมเหรอเวลาผมอะนั่งริมทางเดิน
เลือก
ใช่
ริมออกเนาะไม่ใช่ริมกระจก่
ไม่ใช ติดกระจกนะครับเพราะว่าเราก็ลุกง่ายหน่อย
ค่ะ ค่ะ
จะแบบไปห้องน้ำอะไรเงี้ยก็จะเป็นคนที่ จะลุกบ่อยเวลาขึ้นเครื่องบินครับ
ค่ะ แต่ว่าทุกคนที่นั่งในเครื่องบินที่ไม่ได้นั่งติดริมทางเดินอะถ้ามีโอกาสก็ลุกขึ้นเดินบ้างไปห้องน้ำก็ยังดีหรือว่า
พอคนที่นั่งริมเราอะลุกปุ๊บเราออกเลยครับ
นั่งริมลุก ลุกตาม โอ้เข้าใจแล้วค่ะก็คือเหมือนคำว่า economy class syndrome ก็คือเหมือนมันเป็นโรคจากการนั่งนานๆในเครื่องบินแหละแต่ว่าไม่ได้ถูกจำกัดว่าจะต้องเกิดจากคนที่นั่งในชั้นประหยัดอย่างเดียวอย่างที่คุณหมอบอกนั่ง
ใช่ครับ
first class นั่ง business class ถ้าอยู่ไม่ขยับเลยมันก็เกิดโรค
ครับ ครับ เป็นไปได้
ต่างๆในร่างกายเกิดขึ้นได้เหมือนกันโอเคค่ะคุณหมอทีนี้
ครับ ครับ ดีนี่ตอบได้
รอด เดี๋ยวเจอ episode หน้า
<laughs> โอเคโอเค
คนนี้เป็นคนคิดคำศัพท์ค่ะ
สบายมากครับ
เดี๋ยวเจอ episode หน้าโอเคค่ะสำหรับ EP นี้นะคะเราก็มีเรื่องน่าสนใจมาฝากให้กับท่านผู้ชมได้ประมาณนี้แล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับโรคเกี่ยวกับผู้หญิงหรือว่าเป็นโรคทั่วไปเกี่ยวกับคนทำงานเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ตามนะคะก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับพวกเราทั้งสองคนได้ด้านล่างนี้เลยค่ะเพราะว่าถ้าพวกเราสุขภาพแข็งแรงเรื่องอื่นๆที่ดีก็จะตามมาด้วยไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์กับคนรอบข้างสุขภาพที่ดีขึ้นแล้วก็การพัฒนาตัวเองค่ะสำหรับ episode นี้แป้งกับคุณหมอโอก็ขอลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.